สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดไฟแล้ว มาแบบกองโจรเพราะว่า รอดจากการศึกษาแล้ว เย้ หมด ยังไม่หมด เหลืออีก แต่ว่าในช่วงนี้ก็หมดเวรหมดกรรมแล้ว เย้ คงมันจะไม่ใช่คำหยาบหรอกมั้ง สวัสดีค่ะ เราชีวิตจากสนามสอบแล้วใช่ สรุปนับดาวเป็นอะไร คือเป็นเค้กไง <laughs> เราเป็นเมะเออ ข้อสอบเป็นไงบ้าง หนูว่าหนู หนูทำไม่ทัน คือตอนซ้อมอ่ะทุกคน หนูจะพูดว่าตอนซ้อมหนูเหลือตลอดเลย หนูเหลือครึ่งชั่วโมงแบบครึ่งชั่วโมงอัพตลอดเลย หนูก็เลยชิล แล้วเราพอประกาศว่าเหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ หนูแบบว่า ว่า อย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ไม่ทันขนาดหนูไม่ได้หนูทำไม่ทันประมาณห้าข้อมั้ง หนูก็เลยรีบไปทำ part ที่ยังไม่ได้ทำก่อน แล้วก็เหลือห้านาทีค่ะวะ ห้านาที ห้านาทีแล้ว คือต้องทำ ที แกต หนึ่งไม่ก็สามก่อนค่อยทำสองหนูทำหนูเริ่มหนึ่งก่อนหนู คิว แอนด์ อาร์ ก่อนแล้วก็ไป part ที แกต สองเพราะว่าหนูถนัด ที แกต สองที่สุด ถ้าพูดถึงความมั่นใจใน part หนึ่งถึงสามหนูให้ ที แกต สองที่หนึ่งเพราะว่าหนูถนัด ที แกต สองที่สุด คือมั่นใจว่ามันไม่มีทางน้อยกว่าห้าสิบแน่ๆ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะถึงแบบจะเกินเจ็ดสิบไหม คือหนูก็ทำได้อยู่ หนูก็ทำได้อยู่ แต่ว่าอังกฤษ reading แทบไม่ได้อ่านเลย อ่านแบบสำคัญสำคัญแล้วก็ตอบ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 อะไรอย่างงี้ คือคือหนูมั่นใจว่าหนูต้องได้เกินห้าสิบแน่ๆ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะได้เยอะกว่าแบบเจ็ดสิบไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ข้อที่มั่วไปถูกหมดสาธุค่ะสาธุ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 เก้าเก้าคือตอนแรกแบบหนูทำ mock ใช่ป่ะหนูแบบได้ทีกับสามเยอะมาก แต่พอมาเจอข้อสอบจริงคือหนูช็อกแบบอ๋อแปลกแปลกเจ็ดศูนย์ไม่เอาไม่เอาเจ็ดศูนย์ให้มันจบที่หกเก้าเหอะพี่เดี๋ยวขอร้องเจ็ดสิบหมายถึงคะแนนอ๋อ เจ็ดสิบสาธุสาธุค่ะเจ็ดสิบเจ็ดสิบแต่ไม่เอาเด็กเจ็ดศูนย์ พร้อมต่อเลเวลยังยังอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะทำโจทย์ได้หมดทุกข้อคำตอบไม่รู้ถูก ทำได้หรือได้ทำคะวันนี้ผมทำได้อยู่นะได้อยู่เธอสอบที่สนามเชียงใหม่ใช่ไหมใช่หนูหนูสอบที่สนามเชียงใหม่แต่ว่าหนูไม่ได้ห้องแอร์ทุกคนคือแบบตึกตรงข้ามหนูเป็นตึกห้องแอร์เลยแล้วหนูเห็นแบบ ทำไมหนูถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วโต๊ะหนูโต๊ะกับเก้าอี้หนูป๊อกกระแดกคือทุกคนโต๊ะกับเก้าอี้หนูมันป๊อกกระแดกมันแบบป๊อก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 แล้วมันป๊อกกระแดกอะแล้วแบบเวลาหนูทำใช่ปะมันก็แบบอย่างเงี้ยทั้งวันสามชั่วโมงก็ป๊อกกระแดกอยู่อย่างนั้นทั้งวันมันไม่นิ่งแค่มันป๊อกกระแดกเลยแล้วตรงหน้าหนูนะมีโต๊ะที่คนไม่มาแล้วโต๊ะมันไม่ป๊อกกระแดกนะหนูแบบ ทำไมหนูถึงไม่ได้โต๊ะที่มันไม่ปอกกระแดกคือแบบเสียใจมากไออย่างคือปอกกระแดกครับปอกกระแดกคือโต๊ะที่มันแบบขามันไม่เท่ากันแล้วมันกึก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 อย่างเงี้ยมันปอกกระแดกอะครับผมไม่ผมไม่โอแบบปอกกระแดกเลยโยกเยกใช่ปอกกระแดกคือโยกเยกปอกกระแดกคือคำเมืองเหรอน่าจะใช่นะมันก็ดูเมียงเมียงอยู่นะหนูว่าเชียงใหม่ไม่พูดปอกกระแดกนะจริงเหรอเชียงใหม่ไม่พูดปอกกระแดกเหรอที่ไหนที่ไหนพูดปอกกระแดกอะลำปางเหรอเชียงคำเปล่าปากกระแดกจริงเหรอเอ้ยหนูหนูคนเชียงคำอ่าแสดงว่าเชียงคำเหรอคำคำเชียงคำเหรอหนูว่าหนูพูดกับใครที่ลำปางเขาก็เข้าใจนะไม่ปอกกระแดกมันไม่ใช่สะดุดมันอย่างเงี้ยทุกคนมันไม่ใช่สะดุด ผีไม่หลอกคนไม่มีคิวบูลลี่ทำไมวันนี้มีคิวนะแต่ว่าไม่ต้องหลอกนะ นี่หนูจะโชว์พระได้หรือเปล่านะ มันสมควรหรือเปล่านะ นี่นะคะทุกคนนี่อุ้ยสององค์นี่นะคะมีพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลก นี่นะคะสาธุค่ะหนูขออนุญาตนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ขอให้หนูสอบที่แกดได้เยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ปกป้องดูแลรักษาหนูมาโดยตลอดนะคะหนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะสาธุค่ะ เอามาเยอะไหมตอนแรกหนูคิดว่าเยอะแต่ว่าจริงๆมีแค่นี้เองเหรออ๋อมีอีก ขออนุญาตนะคะ อันนี้คืออะไรไม่รู้มีนี่มีแหวนตะกร้อพ่อหนูให้มา ปล่อยเช่าไหมให้ราคาดี
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
นี่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะนี่นะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยมันหลุดออกมาเลยอันนี้เจ้าแม่ กวนอิมหรือเปล่านะแล้วก็มี อ่านไม่ออกอ่ะ นี่เปิดไฟส่องพระนั่นแหละค่ะทุกคนคนนี้แหละมีคนนี้ ขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะ นี่มีเท่านี้มีเท่านี้แหละขอโทษค่ะ ขอโทษที่ทำพังนะคะให้อภัยหนูด้วยนะคะขอบคุณที่ปกป้องมาโดยตลอดนะคะ เย้